กกต.ยื่นคำร้องขอเวลา เจ็ดสิบห้า วันเพื่อเตรียมการเลือกตั้งและประชามติในวันเดียวกัน การเลือกตั้งที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง เตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส และการออกเสียงในการประชามติในวันเดียวกันโดยขอเวลาการเตรียมการ เจ็ดสิบห้า วัน เพื่อให้ความรู้และเผยแพร่ข้อมูลให้กับประชาชน ซึ่งนายบวรศักดิ์ อุวรรณโณรองนายกรัฐมนตรีได้ระบุวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันที่จะจัดการเลือกตั้ง แต่ที่น่าสนใจคือการประชามติที่จะมีขึ้น ซึ่งประกอบด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และ MOU ความตกลงสมมติ ต้องทำตามกฎหมายที่กำหนดระยะเวลา หกสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วันสำหรับการเผยแพร่ และให้ความรู้ให้กับประชาชน หากการยกร่างรัฐธรรมนูญช้าลงก็อาจทำให้การเลือกตั้ง และประชามติไม่สามารถจัดในวันเดียวกันได้ นายแสงบุญมีเลขากกต.กล่าวว่า การจัดการเลือกตั้ง และประชามติในวันเดียวกันมีข้อดีที่ประหยัดงบประมาณและสะดวกสำหรับประชาชน โดยสถิติการเลือกตั้งสสมีผู้มาใช้สิทธิสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการเลือกตั้งอื่นๆ มีอัตราการมาใช้สิทธิประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในการเลือกตั้งสสผู้มีสิทธิสามารถลงคะแนนล่วงหน้า และเลือกนอกเขตได้ส่วนการประชามติประชาชน สามารถลงคะแนนนอกเขตได้แต่ต้องทำในวันการเลือกตั้งเท่านั้น ซึ่งจะช่วยประชาชนที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไม่ต้องกลับมาลงคะแนนในวันเดียวกัน กกต.ขอเวลา เจ็ดสิบห้า วันเพื่อเตรียมการเผยแพร่ และให้ความรู้ให้กับประชาชน ซึ่งรัฐสภาต้องส่งคำถามประชามติให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คณะรัฐมนตรี ก่อนวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือไม่เกินวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่ออยู่ในกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนด นายบวรศักดิ์กล่าวว่า รัฐบาลต้องการเวลาในการจัดทำคำถามประชามติ เพราะร่างรัฐธรรมนูญยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และการยกเลิก MOU ยังอยู่ระหว่างกระบวนการรับฟังความเห็นจากหน่วยงานต่างๆ อย่างกระทรวงการต่างประเทศ และนักวิชาการ เพื่อให้ประเทศได้รับประโยชน์สูงสุด แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดเวทีให้สภาผู้แทนราษฎร หรือวุฒิสภาจัดการรับฟังความเห็นนั้น อาจเป็นเรื่องรุนแรง ถ้ารัฐบาลเป็นผู้จัดการอาจถูกข้อครหาว่าแทรกแซงหรือชี้นำสังคม กกต.การเลือกตั้ง ประชามติ แก้ไขรัฐธรรมนูญ การเมืองไทย